ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนระดับชั้นป .5 ทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณนิดอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้ก็คือวันพฤหัสที่ 8 นะคะ กรกฎาคมนะคะ 2564 เนาะ โอเค วันนี้เราจะขึ้นหัวข้อต่อไปเลยนะคะ ก็คือวันนี้เราจะขึ้นการหารเศษส่วนนะคะ การหารเศษส่วนนะคะ ซึ่งหัวข้อแรกของเราก็จะเป็นการหารจำนวนนับด้วยเศษส่วนนะ ก่อนจะไปดูตัวอย่างนะคะ เรามาดูหลักการหารเศษส่วนก่อนนะว่า การหารเศษส่วนนะเราจะมีหลักการยังไงนะคะอ่ะมาดูเลยค่ะนะคะ หลักการหารเศษส่วนนะคะ หลักก็คือข้อหนึ่งก็คือ หลักการแรกคือหรือเขาเรียกว่าขั้นตอนที่หนึ่งละกันขั้นตอนแรกเลยก็คือ ตัวตั้งคงเดิม นะคะสองเปลี่ยนหารเป็นคูณ เปลี่ยนจากเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณนะคะสามกลับเศษเป็นส่วน กลับส่วนเป็นเศษของเศษส่วนตัวหลัง นะคะ พอเป็นแบบพอเรากลับเศษเป็นส่วน กลับส่วนเป็นเศษของเศษส่วนตัวหลังแล้วนะคะ เราก็มาใช้หลักการคูณหาคำตอบจำหลักการคูณได้อยู่เนาะก็คือเช็คโจทย์ว่าเป็นเช็คโจทย์ก่อนว่าเป็นเศษส่วนอย่างต่ำไหมถ้า เราทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ให้ทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำให้จับเศษคูณเศษจับส่วนคูณส่วนยังจำได้อยู่เนาะ เพราะนั้นถ้านักเรียน คูณเศษส่วนเป็นการหารก็ต้องทำเป็นเช่นเดียวกัน เพราะว่า ดูจากหลักการแล้วมีเครื่องหมายคูณเหมือนเดิม ดังนั้น ถ้าใคร เข้าใจการคูณการหารก็ต้องทำได้เช่นเดียวกันนะคะอันนี้พอเข้าใจไหมคะ ฟังจาก ขั้นตอนแล้วคิดว่าน่าจะทำได้อยู่เนาะน่าจะพอเข้าใจเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างก่อนนะคะว่าทำยังไง แต่ก่อนนักเรียนจะไปดูตัวอย่างนะคะ ให้นักเรียนหยิบสมุดขึ้นมานะคะ แล้วก็เขียนวันที่ด้วยนะคะ วันที่ 8 กรกฎาคมนะคะ พศ 2564 นะคะ แล้วก็เขียนว่าการหารเศษส่วน หัวข้อที่ 1 ก็คือการหารจำนวนนับด้วยเศษส่วน ก็คือตัวตั้งเป็นจำนวนนับ ตัวหารคือเศษส่วนนะ เพราะว่าการหารมันจะมีตัวตั้งแล้วก็ตัวหารใช่ไหมคะอันนี้ตัวตั้งจะเป็นจำนวนนับ แล้วตัวหารจะเป็นเศษส่วน นะก็คือพอเราเขียนเสร็จแล้วก็จดลอกหลักการ4หลักการนี้ไว้เลย เราจำเป็นต้องลอกออกไปด้วยนะคะ เพราะว่าบางทีเราจะลืม ถ้าเราลืมเราก็สามารถย้อนกลับมาอ่านได้นะคะ เมื่อเวลาผ่านไปเราจะลืมเนาะ เราก็ย้อนกลับมาอ่านในสมุดได้นะคะ ก็คือทวนอีกรอบนึงนะคะ หลักการหารก็คือ ตัวตั้งคงเดิม นะคะ หรือตัวข้างหน้าคงเดิม แล้วก็เปลี่ยนหารเป็นคูณนะคะ แล้วก็กลับเศษเป็นส่วน กลับส่วนเป็นเศษนะคะ ของเศษส่วนตัวหลัง หรือในภาษาคณิตศาสตร์เขาเรียกว่าส่วนกลับของตัวหลังนะ เดี๋ยวค่อยมาดูว่าส่วนกลับเป็นยังไงนะคะ จากนั้นก็ใช้หลักการคูณหาคำตอบนะคะ จดใส่สมุดเอาไว้นะคะ คุณนี่ขออนุญาตลบนะคะ คราวนี้มาดูตัวอย่างเลยค่ะ ตัวอย่างในหนังสือนะนักเรียนหยิบหนังสือขึ้นมาเลยนะคะ หยิบหนังสือขึ้นมา เสร็จแล้วนักเรียนเปิดนะคะไปในหน้าที่32นะคะหน้า32เนาะ หน้า32นะคะเดี๋ยวมาดูโจทย์ข้อแรกเลยค่ะ ข้อที่1นะคะข้อที่1 2หารด้วยนะคะ5ส่วน2นะคะ2คือตัวตั้งนะคะส่วน5ส่วน2คือตัวหารตัวตั้งคือจำนวนนับส่วนตัวหารคือเศษส่วนนะคะ วิธีทำ นะคะวิธีทำ ก็คือตามหลักการนี้ก็คือตัวตั้งคงเดิมนะคะ2คงเดิมเอาไว้เปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วนกลับส่วนเป็นเศษของเศษส่วนตัวหลังซึ่งเศษส่วนตัวหลังคือ5ส่วน2ก็จะกลายเป็นอะไรคะ2ส่วน5ซึ่งตรงนี้เราเรียกว่าส่วนกลับ เดี๋ยวคุณขออธิบายส่วนกลับนิดนึงนะคะเดี๋ยวขออธิบายแป๊บนึงนะเดี๋ยวขออธิบายตรงนี้แล้วกันนะส่วนกลับยกตัวอย่างเช่น3ส่วน4 3ส่วน4ส่วนกลับก็คืออะไรคะก็คืออะไรก็คือ4ส่วน3ก็คือจากเดิมที่3คือเศษ4คือส่วนใช่ไหมคราวนี้ส่วนกลับของมันก็จะกลายเป็น4ส่วน3 4จะเป็นตัวเศษ3จะเป็นตัวส่วนนี่เขาเรียกว่าส่วนกลับนะ3ส่วน4ส่วนกลับก็คืออะไรคะ4ส่วน3ต่อมาถ้าเป็น2ส่วน5นะคะส่วนกลับคืออะไรลูกส่วนกลับคืออะไร2ส่วน5ส่วนกลับคืออะไรคะ ก็คืออะไรคะ5ส่วน2นะคะพูดง่ายคือ กลับเศษเป็นส่วนกลับส่วนเป็นเศษจาก2เป็นตัวเศษก็จะกลายเป็นส่วนส่วน5เป็นตัวส่วนก็จะกลายเป็นตัวเศษนะคะและถ้าเป็น1ส่วน8ล่ะคะ1ส่วน8 1ส่วน8 1ส่วน8ก็คือส่วนกลับก็เป็นอะไรคะ8ส่วน1หรือ8เฉยๆก็ได้นะคะเพราะถ้าส่วนเป็น1เราไม่ให้นิยมใส่นะแล้วถ้าเป็น3 3นะคะถ้าเป็น3 3มีส่วนกลับคืออะไรคะส่วนกลับก็คืออะไร ถามว่า3มีส่วนไหมมีคือ3ส่วน1พอดังนั้นพอเราจะหาส่วนกลับของ3ใช่ไหมคะก็จะกลายเป็นอะไรคะ1ส่วน3นะคะเดิมที3ใช่ไหมส่วนกลับก็จะเป็นอะไรคะ1ส่วน3นี่คือคำว่าส่วนกลับของเศษส่วนนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราหาผลหารนี่เราจะต้องทำเราต้องเอาส่วนกลับของตัวหารมาเป็นตัวคูณตรงนี้นะคะหรือเราจะใช้คำว่ากลับเศษเป็นส่วนกลับส่วนเป็นเศษหรือจะพูดว่าตัวตั้งคงเดิมแล้วก็คูณด้วยส่วนกลับของตัวหารก็ได้นะคะโอเคคุณนี้ขออนุญาตลบนะคะ คราวนี้มาดูขั้นตอนการทำต่อเลยนะคะโอเคหลังจากที่ครูเปลี่ยนหารเป็นคูณแล้วนะคะแล้วก็กลับเศษเป็นส่วนกลับส่วนเป็นเศษของเศษส่วนตัวหลังแล้วหรือพูดง่ายๆคือทำเศษส่วนตัวนี้ให้เป็นส่วนกลับของมันละเราก็จะมาใช้หลักการคูณหาคำตอบนะคะถามว่า2มีส่วนไหมจริงๆมีนะคะแต่เราไม่ให้นิยมใส่เราจะใส่ขึ้นมาก็ได้นะเพื่อความ ชัดเจนให้เราไม่งงเนาะโอเคคราวนี้พอเราจะหาคำตอบนะคะแล้วก็เช็คว่าโจทย์สามารถทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้หรือไม่นะคะมาดูนะคะ2ส่วน5 2คือเศษ5คือส่วนนะคะมีจำนวนอะไรไหมคะที่สามารถหารทั้ง2ก็ลงหาร5ก็ลงมีไหมไม่มีใช่ไหมคะไม่มีก็แสดงว่าทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำไม่ได้เราก็จับเศษคูณเศษจับส่วนคูณส่วนเลยนะคะ2คูณ2แล้วก็1คูณ5นะคะ2คูณ2เป็น4 1คูณ5เป็น5ได้4ส่วน5อันนี้เป็นเศษแท้แล้วนะคะเพราะเศษน้อยกว่าส่วนแล้วนะคะอันนี้ก็ไม่ต้องทำเป็นอันนี้เราก็ตอบได้เลย นะคะเพราะว่ามันเป็นเศษแท้แล้วมันไม่ใช่เศษเกินถ้าเป็นเศษเกินต้องทำเศษเกินเป็นจำนวนคลาสต่อแต่อันนี้มันเป็นเศษแท้เราก็สามารถตอบได้เลย นะคะสรุปนิดนึงนะคะวิธีการหาผลหารนะคะก็คือขั้นที่1ก็คือตัวตั้งของเดิมเปลี่ยนหารเป็นคูณแล้วก็กลับเศษเป็นส่วนกลับส่วนเป็นเศษของเศษส่วนตัวหลังนะคะแล้วพอเป็นวิธีคูณแล้วใช่ไหมแล้วก็มาเช็คว่าโจทย์สามารถทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้หรือไม่ถ้าสามารถทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ก็ทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะคะแล้วก็ให้จับเศษคูณเศษจับส่วนคูณส่วนนะคะก็จะเป็น คำตอบดังนั้น2หารด้วย5ส่วน2ก็คือตอบเท่าไหร่คะ4ส่วน5นะคะทีนี้มาดูตัวอย่างต่อมา ตัวอย่างต่อมามาดูในหน้ามาดูข้อ3แล้วกันนะข้อที่3ยังอยู่หน้าที่32อยู่นะคะ6หารด้วย6ส่วน11นะคะโอเค ทำเลยค่ะ นะคะ6นี่คือตัวตั้ง ก็คือคงเดิมเอาไว้เลย เปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วนกลับส่วนเป็นเศษของเศษส่วนตัวหลังนะคะเดิมที่เป็น6ส่วน11ใช่ไหมก็จะกลายเป็น11ส่วน6โอเค อันนี้มีส่วนไหมใส่ขึ้นมาเลยคือส่วนเป็น1นะคะ พอเป็นวิธีคูณแล้วใช่ไหมคะเช็คก่อนว่าสามารถทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้หรือไม่ถ้าทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำเลยคราวนี้มาดูฮะ11คุณเห็นละ6ส่วน6 6คือเศษ6นี่ก็คือส่วนมันเป็นจำนวนเดียวกันใช่ไหมก็คือใช้6หารเลยนะคะมีแม่6นะเอามาหารเลย6หาร6เหลือ1 6ไปหาร6ก็เหลือ1หมดแล้วนะคะพอเราทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำเสร็จแล้วใช่ไหมแล้วก็จับเศษคูณเศษจับส่วนคูณส่วนนะคะ1คูณ11ข้างล่างก็จะเป็น1คูณ1นะคะ1คูณ11ก็เป็น11 11ส่วน1หรือ11เฉยๆนะคะเพราะส่วนเป็น1เราไม่ค่อยนิยมใส่นะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบ11ได้ไหมคะอีกรอบนึงนะเศษส่วนก็คือจำนวนเรียกว่าตัวตั้งของเดิม เปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วนกลับส่วนเป็นเศษของเศษส่วนตัวหลังนะคะพอเรากลับแล้วพอเป็นวิธีคูณแล้วใช่ไหมก็ใช้หลักการคูณหาคำตอบ พอทำได้ไหมคะพอ จากนั้นปุ๊บเราก็เช็คก่อนว่ามันโจทย์เนี่ยสามารถทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้หรือไม่ถ้าเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำเลยเราให้จับเศษคูณเศษจับส่วนคูณส่วนนะคะทีนี้มาดูข้อต่อไปเลยนะคะข้อต่อไปไปดูในหน้าที่33เนาะ เดี๋ยวคุณที่ทำข้อ8ให้ดูนะคะขออนุญาตลบนะ ข้อที่8นะคะข้อที่8ก็คือโจทย์เราคือ15หารอะไรคะ หารด้วย10ส่วน12นะคะ โอเคนะคะ15คือตัวตั้งนะ แล้วก็10ส่วน12คือตัวหาร วิธีการเหมือนเดิมเลยค่ะตัวตั้งคงเดิม15คงเดิมมาไว้เลยนะคะเปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วนกลับส่วนเป็นเศษของเศษส่วนตัวหลังนะคะ ตัวหารคือ12ส่วน10ส่วน12ก็จะกลายเป็นอะไรคะ12ส่วน10แล้วพอไปวิธีคูณแล้วใช่ไหมคะนะคะเราก็ใช้หลักการคูณหาคำตอบเลยอันนี้คุณเขียนส่วนหนึ่งขึ้นมาให้เห็นนะเพื่อเราเรียนจะได้ไม่งงเนาะโอเคคราวนี้มาดูเรามาเช็คก่อนว่าเอ๊ะโจทย์สามารถทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้หรือไม่ถ้าเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำเลยมาดูนะคู่นี้นะ12คือเศษ10คือส่วนนะคะมีจำนวนอะไรไหมคะที่สามารถหาร12ก็ลงหาร10ก็ลงมีไหม ถ้าใครนึกไม่ได้ก็ลองไปดูสูตรคูณนะ สูตรคูณแม่ไหนเอ่ยที่มีผลคูณเป็น12และ10อยู่ในแม่นั้นนั่นก็คือแม่2นะคะคุณก็ได้ใช้2มาหารเนาะ2หาร12ได้เป็น6นะ2ไปหาร10เป็น5นะคะโอเคเช็คต่อเลย15ส่วน5ได้ไหม15คือเศษนะคะ5คือส่วนมีจำนวนอะไรไหมคะที่สามารถหาร2จำนวนนี้ได้ นั่นก็คือแม่5เอา5มาหารเลยเพราะว่าแม่5มีผลคูณเป็น5และ15อยู่ในแม่เดียวกันคุณก็เลยใช้แม่5มาหารนะคะ5หาร5เหลือ1 5หาร15เป็น3นะคะ5 3 15นะคะจากนั้นก็จับเศษคูณเศษจับส่วนคูณส่วนนะคะเศษที่เหลือก็จะเป็น3แล้วก็6ก็คือจับ3คูณ6นะคะ ส่วนด้านล่างก็คือ1คูณ1นะคะโอเคคูณเลย3 6เป็น18นะคะ18ส่วน1หรือ18เฉยๆนะคะนี่คือวิธีการหาผลหารเศษส่วนนะคะระหว่างจำนวนนับแล้วก็เศษส่วนนะคะ สรุปนิดนึงนะคะ จำนวนตัวตั้งคงเดิมเปลี่ยนหารเป็นคูณแล้วกลับเศษเป็นส่วนกลับส่วนเป็นเศษของเศษส่วนตัวหลัง แล้วพอไปวิธีคูณแล้วใช่ไหมคะก็ใช้หลักการคูณหาคำตอบเช็คโจทย์ว่าโจทย์สามารถทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้หรือไม่ถ้าทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำเลยนะคะเราค่อยจับเศษคูณเศษจับส่วนคูณส่วนพอทำได้ไหมคะพอทำได้ไหมนะโอเคจากนั้นนักเรียนหยิบหนังสือขึ้นมานะคะคราวนี้ก็จะให้นักเรียนดูหน้า32และหน้า33เลยเนาะซึ่งคุณนี่ทำข้อ1ให้ดูแล้วนะคะแล้วก็ข้อที่3เนาะแล้วก็ข้อที่8ฉะนั้นให้นักเรียนทำข้อที่เหลือคือข้อ2 4 5 6 7นะคะมีอยู่5ข้อนะคะหน้า32หน้า33นะคะ ให้นักเรียนทำ2หน้านี้นะคะแล้วก็ ทำเสร็จแล้วนักเรียนก็ส่งในไลน์กลุ่มห้องเรียนคุณนิดนะคะ สำหรับคนที่ส่งในไลน์ส่วนตัวนะคะถ้าเป็นไปได้นะคะคุณนิดอยากให้นักเรียนส่งในห้องเรียนคุณนิดเนาะจะได้เป็นแบบ คุณนิดจะได้เช็คได้ง่ายๆนะคะถ้าเราส่งไลน์ส่วนตัวมันก็ต่างคนต่างส่งมันก็จะแบบ คือบางทีมีไลน์อื่นมาแทรกบางทีคุณนิดอาจจะไม่เห็นนะคะเพราะฉะนั้นถ้าส่งในห้องเรียนคุณนิดก็เราก็จะได้เห็นนะคะเพราะฉะนั้น ก็ให้นักเรียนทำส่งด้วยนะคะ สำหรับการเข้าร่วมห้องเรียนคุณนิดนะคะ ก็นักเรียนก็ไปสแกน QR code นะที่คุณนิดเคยให้ หรือว่าถ้าใครมีเพื่อนอยู่ในห้องเรียนอยู่แล้ว ก็สามารถเชิญเพื่อนเข้าไปได้ในระดับชั้นป .5 ด้วยกันนะคะสำหรับช่องทางที่คุณนิดลงนะคะ ลงคลิปนะคะ ก็จะลงในไลน์กลุ่ม ประจำห้องของเราแล้วก็จะลงใน YouTube ด้วยโทษทีแล้วก็จะลงใน Facebook กลุ่มป .5 นะคะนักเรียนก็สามารถไปดูย้อนหลังได้ หรือจะเข้าไปดูใน YouTube ช่อง Work in ก็ได้นะคะ ก็สามารถเข้าไปดูได้นะคะ ก็แล้วถ้าใครไม่เข้าใจอะไรก็สามารถพิมพ์คำถามถามได้นะคะสำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะคะพรุ่งนี้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ